เราก็วาด ช่องที่เราจะเจาะทะลุออกไปนะครับ เราก็ทำแพทเทิร์นขึ้นมานะครับว่าเราจะเอาโค้งแค่ไหนจากกระดาษก็ได้หรือจากไม้อัดก็ได้แต่เราทำแค่ซีกเดียว เดี๋ยวเราจะพลิกกลับไปอีกซีกหนึ่ง ใช้คัตเตอร์กรีดตรงส่วนที่โค้งนี่ก่อนเพราะว่ามันขวาง ลายไม้เส้นไม้อยู่นะครับ จะกันไม้ฉีกได้ เราก็ปรับไปที่ระบบเตะใบนะครับก็คือเลข3เลย เพราะว่าเราตัดไม้หนา20 มิล จะทำให้เราตัดงานได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่เลือกดอกที่จะมาทำลวดลาย อย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งเสียบปลั๊กนะครับต้องถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับ เวลาตั้งดอกดูนะครับดูแป้นตัวนี้นะครับให้พอดีกับบ่าของตัวดอกนะครับ เพราะบ่าดอกก็มาสุดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเซาะ เพื่อที่จะใส่กระจกนะครับก็ใช้ดอกตัวนี้ก็เป็นดอกเราเตอร์กัดตรงนะครับ ความกว้างก็1 เซนนะครับ แต่เราจะกัดลึกลงไปให้เท่ากับความหนาของกระจกก็คือ5 มิลนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้เราจะ เซาะ ชิ้นไม้นี้ออกให้หมดเลยนะครับ ก็คือเราทำแบบตรงๆไปเลยไม่ต้องไปโค้งตามนี้ถ้าโค้งตามนี้เดี๋ยวเราต้องตัดกระจกโค้งด้วยนะครับ ราคาการตัดกระจกโค้งก็จะราคาแพงขึ้นอีกแล้วบางทีต้องรออีกนะครับอย่างนี้เราจะใส่เป็นสี่เหลี่ยมเลยก็เอาไม้ชิ้นนี้ออกไปด้วย ถ้าเป็นบานเราก็ใช้กระจกหนาแค่3 มิลพอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบานจะหนัก คร่าวไว้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวตอนที่เรา จะทำสีเนี่ยเราต้องถอดออก ต้องถอดกระจกออกก่อน อันนี้เดี๋ยวยิงให้ดูว่าเราก็เอาไม้คิ้วตัดเข้า4-5ก็ได้นะครับ ก็วางทับ ไปเลยนะครับแต่ระวังยิงอย่าโดนกระจกนะครับ เราก็ ไปใส่กับตัวตู้ครับ งานไม้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับซึ่งภาคต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับงานสี